ครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เป็นแฟน Dragonball ทั้งหลาย วันนี้นะครับผมจะมาดูเป็น ที วี ซี นะครับของเกม Dragon Ball Z Kakarot นะครับที่มันออกมา ซึ่งได้รับการขนานนามมาเยอะนะครับมีคนถามผมเยอะหรือว่าทักมาเยอะเลยว่าเนี่ยมันดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ามันจะทำให้เรานึกถึงวันเก่าๆตอนสมัยเรายังเป็นเด็กได้หรือเปล่าโอเคไม่ให้เสียเวลางั้นเราไปรับชมกันเลยนะครับ กลับบ้านมานะนี่ฮะเกม
あの頃。
ถึงเวลาแล้ว
あの頃。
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 โอ้โห
オープニングに胸がワクワクした。
ดราก้อนบอลแซดยุคแรกเลยนะ
打てるって本気で信じてた。
โอ้โหช็อตนี้ต้องเคยทำ
アニメの翌日はその話で持ちきりで、みんなで真似してた。
次回予告はかなりの衝撃。
シス？あ、今週のジャンプって入っとるか？
そうそう、続きが知りたくて買いに走ったっけ。
อืม
気のコントロール、密かにやってたよな。
โอ้มันเหมือนแบบให้เราดูถึงวันเก่าๆนะนี่โอ้โหกาลิกันกับขึ้นเตา
勝負のつかない技の出し合いとか永遠したりしてね。
ไคโอเคนวิ่งแข่งกันอีก
なんか自分まで強くなった気がしたんだよな。
今もさ、どっかで信じてる。僕らはみんな
อืม
孫悟空だ。
โอ้นี่เพิ่มความอยากเล่นให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยนะจากตอนแรกเฉยๆโอ้โหเยี่ยมเลยครับสำหรับเกมนี้นะก็จะออกนะครับปี สองพันยี่สิบ วันที่ สิบหก เดือนหนึ่งนะครับแน่นอนละครับว่าเป็นเกม Steam นะฮะใครอยากจะเล่นนะครับก็สามารถไปเล่นได้เลยนะครับก็รอก่อนละกันเดี๋ยวมาไปโหลดนะครับก็สำหรับตัวอย่างนี้ผมชอบนะครับผมชอบความ create ของทีมงานเขานะคือเขาไม่จำเป็นต้องนำเสนอว่าเกมมีอะไรบ้างคือทุกสิ่งที่เราเห็นเราเคยเห็นหมดแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นโกคูเป็น super ไซย่าเอยเอ่อฉากเวจิต้ากับโกคูนะครับต้านพลังกันนะครับซึ่งมันเป็นฉากแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับคือถ้าจะโปรโมทมันก็ควรจะโปรโมทฉากอื่นใช่ไหมครับแต่ ด้วยความที่ว่ามันเล่นเอากับวิถีเราตอนเด็กอ่ะเข้าใจใช่ไหมซึ่งเด็กญี่ปุ่นกับเด็กไทยคือตอนเด็กมันก็เหมือนกันอ่ะมันแทบไม่ต่างกันหรอกเมื่อตอนเราเด็กมันบ้า dragonball ยังไงนะครับพอโตมาปั๊บมันก็นึกถึงวันเก่าๆคือทำได้ดีนะผมผมชื่นชมเลยสำหรับคนที่ออกออกเขาเรียกว่าไงนะ คิดคอนเทนต์นี้มาในการที่มาลงนะครับโอ้ก็ก็ดีสมที่คำคนที่เขาแนะนำมานะว่าควรจะดูนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับชอบกันไหมลองคอมเมนต์ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับผมโอ้โหเต็มสิบให้เต็มสิบเลยแล้วกันมันแบบว่าไม่ต้องใส่อะไรเยอะให้อารมณ์คนดูอะครับว่าถ้าใครชอบ dragonball ดูนี่ปั๊บต้องแบบนึกถึงวันเก่าๆอะสมัยที่เราตาม dragonball แรกๆดูตอนแรกๆแล้วก็แบบโอ้โหกว่าจะกว่าจะพ้นหนึ่งตอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นสมัยผมตอนเด็กอะ ถ้าเป็น dragonball เด็กอะผมดูเป็นอนิเมะนะแต่พอโตมาปั๊บตอนช่วงของ Dragon Ball Z เนี่ยก็อ่านเป็นมังงะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือแม่งได้จริงๆว่ะ เออคือมันได้จริงๆนะก็คือสามารถไปรับชมกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้ให้นะครับมันเป็นตัวอย่างของของเกม Dragon Ball Z Kakarot นี้ผมบอกไปแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ละกันฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับก็อาจจะลงคลิปนี้ช้าหน่อยนะเพราะว่าพอดีติดธุระนะครับอยู่ข้างนอกแล้วกันไม่ได้อยู่บ้านเลยช่วงนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview สามารถไปกดติดตามได้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ